มันเป็นบั้งไฟ เพิ่งทำเป็นมิติใหม่
มิติใหม่
เพิ่งลองสูตร
มันใหม่จังไดเอาเบาฝากพี่ฝากน้อง
รูปแบบรูปแบบมันครับรูปแบบการอัดการเนี่ยมันมันบ่คือแต่เก่าครับ
เออ โอ้
แต่ก่อนเขาอัดเป็นบั้งเปื่อยๆธรรมดาเขาหาหาหาวิธีการอัดที่มันแบบพัฒนาขึ้น
ครับ อ๋อ
ที่เขาเฮ็ดส่วนมากก็อัดเป็นธรรมดาเดี๋ยวก็อัดบล็อกบอหรือว่าอัดเป็นร่างแล้วแต่ไผแต่มันครับตัวนี้มันเพิ่งเฮ็ดใหม่
โอ้
ขึ้นสุดยอดแต่ว่า ปีหน้าแก้ไขเรื่องล่มนะครับ มีปัญหาเรื่องล่มอย่างเดียวนะครับสำหรับค่ายเทพเทวาเหินฟ้า
โอ้ครับ
นะครับ อ่ารับประกันปีหน้าว่าจะสมบูรณ์แบบทุกประการ ปีนี้ต้องขอโทษขออภัยกับท่านผู้ชมนะฮะว่าล่มของเรายังไม่สมบูรณ์แบบ ถึงคำว่า อุดมสมดังใจ แดนบั้งไฟ บั้งไฟเทศบาลกุดหว้าของเรานะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับชมบั้งไฟสวยงามอันดับหนึ่ง
สำหรับโมเดลออโต้คาร์ขณะนี้เจ้าของบั้งไฟกำลังติดตามอยู่ยังยังไม่พังอยู่สำหรับลำดับจุดที่ สามสิบสาม ก็คือโมเดลออโต้คาร์ นะครับ ที่ไปตามเมื่อกี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ปรากฏว่า
รับประกันคุณภาพโดยแหลมหลาย คนหนูไม้
ผมจะใส่รีโมทอยู่ใส่บาทนี่
สถิติปีที่แล้วจืดไม่ได้ ราคาคุยด้านนี้นะครับคุยไว้ว่ามีการคุยมันขาย จุดแรกครับท่าน
ใช่ครับ
เรานี้มาเดิ
จุดแรกครับท่าน
เอาเมื่อไรครับ
ยกตัวที่แล้วครับอย่างสวยงาม
ตลอด คือควง
เข้าไปเลยนะครับระวังดาวลำลึก
เรียบร้อย เรียบร้อย
ทยอยออกมาแล้ว สัญญาณไฟมาแล้ว จุดแล้วครับท่าน ไรเดอร์ก็ออกแสดงอาการ ของไทยนะครับคลินิก เสียงกึกก้องกัมปนาทนะครับเรามาลุ้นต่อไปว่า บ่ได้ว่าเด้อท่านผู้ชมว่า ครับเทพดาวเหนือเข้าเลยนะครับ เป็นลำดับที่สี่สิบเอ็ด เทพดาวเหนือ เทพดาวเหนือ
ถูกใจไหมครับ ถูกใจไหม
ใช่ครับผม
สถิติดีไหมปีนี้ดูท่าทาง
ก็ขอทำลายปีที่แล้วห้าร้อยแล้วกัน
สุด
ไม่แข่งเขาหรอก
จวดจวด
ผมจวดจวดครับ
เทพที่หกหัวฟ้านะครับ
โอ้ มี
คุณชัย ทำเวลาได้ สี่ร้อยสิบสามจุดสามแปด วินาที
เมื่อไหร่ เมื่อยครับ บังไฟเฮาเป็นไงเนี่ย ตามที่เห็นนี่เนาะ โอ้ เอาช่างใหญ่เป็นไงช่างใหญ่พอใจไหมพอใจไหมครับเนี่ย
พอใจครับพอใจ
โอ้ขึ้นดีเนาะ
ครับ
ป้าตัว
มันเป็นบั้งไฟ เพิ่งทำเป็นมิติใหม่
มิติใหม่
เพิ่งลองสูตรใหม่
มันใหม่จังไดเอาบอกฝากพี่ฝากน้อง
รูปแบบรูปแบบมันครับรูปแบบการอัดการเนี่ยมันมันบ่คือแต่เก่าครับ
เออ โอ้
แต่ก่อนเขาอัดเป็นบั้งเปื่อยๆธรรมดาเขาหาหาหาวิธีการอัดที่มันแบบพัฒนาขึ้น
ครับ อ๋อ
เออหลาย ที่เขาเฮ็ดส่วนมากก็อัดเป็นธรรมดาเนื่องจากก็อัดบล็อกบ่หรือว่าอัดเป็นร่างแล้วแต่ไผแต่มันครับตัวนี้มันเพิ่งเฮ็ดใหม่
เป็น โอ้เห็นผลเลยเนาะ
เห็นผลครับ
ชัดเจนเลยพ่อโอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่เห็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นมิติใหม่เวอร์ชั่นใหม่เลยนี่เห็นบ่เนี่ย ขึ้นตรงดิกเลย เห็นบ่เนี่ย
ลำดับที่ สี่สิบสอง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ชมนะครับที่
ทางคอนกรีตไปที่ลานจุดท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่เจ้าของช่างบั้งไฟขอความกรุณาท่านได้เคลื่อนออกจากบนถนนโดยหน่วยเพื่อนขอบคุณครับ
ครับสัญญาณไฟมาแล้วครับ จากจุดนับบัตรต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่ สี่สิบสอง มีชื่อว่า บุตรผู้น้อยจุดแล้วครับท่าน
นะคะยังยิ่งใหญ่อลังการเมื่อนี้ก็ได้การชมการจุดบั้งไฟนะคะ ได้บั้งไฟแสนเมื่อนี้มีแข่งขันเจ็ดสิบห้าบั้งค่ะรัฐปลัดเทศบาลตำบลกุดหว้าตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่
บ้านจะขึ้นบ้านกันเพิ่มลงอยู่
ปีที่แล้วจือไม่ได้ คุยคุยไว้ว่า มีคุยหลายอย่างมันคือคือ
มาลงมาลงมา ที่เส้นแล้วมาบ้างนี้มา
หลังจากนี้ลูกชายล่าเข้าเลยนะครับ
เอาได้ครับผม อ่ะ
ลูกชายล่าลำดับที่สี่สิบสี่ตามด้วย สิบเดียวราตรี เราก็จะทำเวลา จุดแล้วก็เข้าตามจุดทันทีนะครับ
ครับ ลูกชายล่าธงแดงยังขึ้นอยู่นะครับ ข้อมูลของบั้งไฟลูกชายล่า ความยาวของบั้งสามเมตร ความกว้างสี่นิ้วครึ่ง ความยาวของเส้นรอบวงประมาณ เก้าจุดสี่สอง เมตร พื้นที่ของบั้งไฟนะครับประมาณ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ตารางเมตร ความยาวของร่ม คือเก่า สูดินประสิวนะครับหนึ่งสองสามฟุต ลูกชายล่า ครับกำลังให้
เดี๋ยวต้นไม้
ดูแล้วครับท่าน ดูแล้วครับ แจ้งประกาศเลื่อนรถนะครับหมายเลขทะเบียนกไก่กทหารกตหนึ่งห้าหกเก้ากตหนึ่งห้าหกเก้ากาฬสินธุ์ครับปิกอัพวีโว กรุณาเลื่อนรถท่าน ด้วยนะครับ
สำเร็จนางบุญยืนอุทรักษ์ให้การสนับสนุน สองพัน บาท ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส พี คอนกรีตกุฉินารายณ์ให้การสนับสนุน ห้าพัน บาท และต้องขอขอบคุณ
ข้อมูลของปลายฟ้าตาโล่นะครับความยาวสามเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง ความยาวของร่มสิบเอ็ดเมตรนะครับสูตรปุ๋ย ผู้ให้การสนับสนุน เอ็น ที
ร่มจะมาสมบูรณ์หรือไม่ ลำดับที่สี่สิบหกขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากบั้งไฟแสนบั้งนี้แล้วเราก็จะได้ชมนะครับ การจุดบั้งไฟตะไลสองล้าน ซึ่งมีความยาวหกเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุดห้า นิ้วครับกำลังเคลื่อนเข้ามาโดยใช้ รถเครน ไปด้วย ระมัดระวังด้วยกันนะครับ
จะลงในจุดที่ปลอดภัย
เอ้ย
ส่งลงไปนะครับก็เป็น
เป็นยังไงไอ้เป็นยังไงความรู้สึก
โอ้
เป็นยังไงเนี่ย
ได้การด้วยได้ว่า ล่มมาทำงานไปเลยครับ
โอ้ขึ้นดีอยู่แต่ว่าลมบ่ทำงาน
ครับ
โอ้
โอ้ เสียใจอยู่จังหน่อย
เอาไม่ได้เนาะเอาไม่ได้เนาะปีหน้าเนาะ โอ้
ปีหน้าไหม
ปีหน้าเอาไหมครับ ทีมงานเนาะ ความรู้สึกเป็นไงเนาะ
ก็ เสียใจอยู่ครับแต่ว่าว่าเป็นยังครับปีหน้าเอาใหม่ครับ
ปีหน้าเอาไหมนักกีฬาสุดยอดมากครับผม สู้ๆ
พอทำเวลาด้วยสงสาร คิวท้ายๆด้วยนะครับ และขอขอบพระคุณไปยัง สื่อ
แหงมองดูบั้งไฟด้วยนะครับ
ผมบอกให้แลกกันแล้วให้เราแล้ว
เออ สิเหลือบ่ สายตาไผสายตามันเนาะ ว่าเฮ้ยมันผุดมันหลบคนไปลงพุ่น ลมมันอู้ไป นั่นล่ะลงเดินนั่นล่ะ คุณเจ้าของเพิ่นหู้ทีแท้ๆเห็นว่าแล่นไปแล้วพุ่น
เอาเลยนะครับฉีดคัมภีร์ แอนลอย
สาม บี บี Fiber นะคะที่
เป็นยังไงแน่
ครับ
ขึ้นงามเนาะ
ขึ้นสุดยอดแต่ว่า ปีหน้าแก้ไขเรื่องล่มนะครับมีปัญหาเรื่องล่มอย่างเดียวนะครับสำหรับค่ายเทพเทวาเหินฟ้า นะครับ รับประกันปีหน้าว่าจะสมบูรณ์แบบทุกประการ ปีนี้ต้องขอโทษขออภัยกับท่านผู้ชมนะฮะว่าร่มของเรายังไม่สมบูรณ์แบบนะครับครับ
สู้ๆครับผม
ครับครับ
ความยาวของร่ม ซ้ำเก่า สูดินประสิวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผู้ให้การสนับสนุน ใจดีไอ และทีมงานวิบากไก่ขอน ช่างภาพเป็นผู้จัดการ ผู้ประสานกีฬาแผน ต่อไปว่าเริ่มจะกลางหรือไม่ แต่ยังไงแล้วก็จะพยายามนะครับ เข้าใจเลยนะครับลำดับที่ เก้าศูนย์สองกรุงเทพกรุณาเลื่อนรถท่านด้วยนะครับสังเกตว่าล้อรถท่านยางแฟบสี่ล้อนะครับตอนนี้ไปดูด้วยครับ
โอ้ได้ห่มดีเนาะมองนี่เนาะ ได้ห่มดีมองนี่ เย็นเลย
ลำดับที่ห้าสิบเอ็ดนะครับที่กำลังเข้าไปสู่ลานจุด มีชื่อว่าสหายลิขภายในเขตที่เรากำหนดให้ สำหรับบั้งไฟ ร้านเอกทรัพย์จัดให้ปีละครั้ง จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ อันนี้จากใจแม่บ้าน อันนี้ราคาคุยของมูลของบั้งไฟตะไลสองล้านบ้างนี้ มีความยาวหกเมตร ความยาวของร่ม สั้นได้เงินถือขนาดได้ซื้อกันเลยสู้เท่านั้น ให้มากกว่าสองล้าน สูตรดินประสิวนะครับสูตรตาม้าบิน ดินประสิวของแท้นะครับไม่ใช้ปุ๋ย ผู้ให้การสนับสนุนครับทางเทศบาลตำบลกุดหว้าของเรา แล้วก็ร้านใจรักอุปกรณ์ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องซุ้มเกตสิริ และทีมงานเทศบาล ฟ้า จะตามตัวนะคะเข้าไป ของใหญ่นะครับไปไหนก็ยาก ก็ต้องขอขอบคุณนะครับรถเคน ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาสนับสนุนทุกปีนะครับในการยกบั้งไฟตะไล ลานของเราของเทศบาลตำบลกุดหว้าของเรา โอ้โซ่ของคนลูกค้า ของใหญ่นะครับมันต้องใช้เนื้อที่ ความยาวของเส้น ก็ เป็นการให้ข้อมูลภาษาต่างประเทศ นะครับจากท่านดรเจ๋งของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สำหรับผมนั้นพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวก็คือพูดได้เฉพาะอังกฤษ
ถือไปถือไปเร็วเร็ว
ผมพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกันอังกฤษ
ครับ
ที่น้ำแก่ แดงเข้าไป บริเวณ
ยังไหวเลย
จุดนะครับ
ยังไหว
ถ้ามีอุบัติเหตุการ
ยกลงจากรถเรียบร้อยเข้าฐานที่ตั้งเลยพี่น้องนะ เข้าสู่ฐานที่ตั้งเรียบร้อย นะครับ นี่แหละครับบั้งไฟตะไลนะครับ อีสานเพิ่นบั้งไฟตะไลเป็นยังซี่พี่น้องครับ อืม ตัวนี้ยังมีตัวใหญ่กว่านี้พี่น้องครับยังมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่ นะ ตัวใหญ่กว่านี้ก็สิบล้านนะพ่อเนาะสิบล้านเนาะตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวสองล้านนั่นวะโอ้ยสองล้านก็ซ้ำนี่สิบล้านที่ซ้ำได้พี่น้องครับ เอา ติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮาติดตามรับชมนกกันถึงเวลาการจุดพี่น้องครับ มาเบิ่งความแห้งความอลังการความยิ่งใหญ่นะครับผมของตะไลสองล้านลำนี่ว่าสิเป็นยังไงพี่น้อง ทีมงานก็กำลังซอยกันนะครับผมพี่น้องครับนี่ซอยกัน มันมีขั้นมีตอนของมันอยู่นะครับ อืม ทั้งสื่อทั้งในและต่างประเทศนะครับสื่อมานะครับผม เพิ่นก็มาติดตามรับชมกัน ถ่ายพอกถ่ายภาพนะครับผม นี่คืองานบุญบ้านเฮาพี่น้องครับ บุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮา นี่ <laughs> สวัสดีครับบุญบ้านเฮาพี่น้องบุญบ้านเฮา นะครับ นะครับ รอสักครู่รอสักครู่ กำลังอยู่ในขั้น ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนติดตั้งนะครับผม ขั้นตอนในการติดตั้งนะครับผมก่อนที่จุดเนาะ สัญญาณอาจจะบ่ดีนะพี่น้องนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนของการติดตั้งเลยพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ขาสักครู่ขาสักครู่
น้ำหนักนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพันกิโลนะครับ ความยาวของนะครับจะเป็น ท่อเหล็กนะครับอยู่ที่หกเมตรแล้วก็ความกว้างนะครับรัศมีของท่อเหล็กนี้อยู่ที่หกนิ้ว สายดินประสิว หกจุดห้านิ้ว
อ่านะครับลกให้ทีมงานเบิ่งเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อ เอาได้แล้วที่ ของใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องครับของใหญ่นะครับ ติดตามไปได้พี่น้องเด้อ ของใหญ่สองล้านเพิ่นวางสั่นนะครับ ไฟแต่ไล่สองล้านรุ่นนี่แปลว่ากันใหญ่ จุดแล้วพี่น้อง ติดตามรับชม สิจวดซ้ำใดบ่จวดซ้ำใดพี่น้องครับนี่ มีการหมุนซอยได้อพี่น้องเด้อ มีการหมุนซอยน้ำ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วจวดแล้ว จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว ผ่านบ่บัดนี้เจ้า อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเบิ่งลมมันสิกลางบ่พี่น้องอย่าฟ้าว ลมกลางบ่ คันลมบ่กลางนี่จบเลยเด้ ลมว่าจังได ลมบ่กลางพี่น้องจบข่าว กลางบ่ กลางบ่ แล้วเลยพี่น้อง โอ้ยขึ้นดีขึ้นงามพี่น้องครับลมบ่กลางจบข่าวเลย ลงเสนเนาะบัดนี้เนาะ